ก็ดูท่าทางเขาเพราะเราออกมาทั้งสองคนไงเขาก็เลยแบบแล้วเขาสั่งเบียร์มาใช่ไหมเอกแล้วนี่ไงเขาก็เลยแบบ
เฮ้ยถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะ ไม่ลุก
อือ
จริงๆนะถ้าเป็นพี่อ่ะพี่
เอากระจายตกเต็มเลยโอ๊ย
ศพตายเกลือนเลย
ออกมาคนเดียว
โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยแล้วจะลดความอ้วนได้ยังไงเนี่ย
แต่ผมว่ากลับไปนะ
โอ้โหเออ
โอ้โห หนูเดินมาพอดีเลย
จะไม่ลุกแล้ว
เกือบส่องกางเกงหนูละ
พลาด เฮ้ยนี่มันกุ้ง
มันใหญ่กว่ากุ้งกุลาอีกเว้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เออ
เอาไม่เอา ตายยัง
เฮ้ยไม่ใช่น้ำปลา
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปรูปดิ
โอ้ยเยอะว่ะ
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย
อันนั้นมันคือปลาอะไรอ่ะ มันคือปลาอะไรอ่ะ
โอ้ย
เคยเล่นเกม The Sims ไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งถ่ายรูป
เอ็ดดี้ต้องมานอนเลยเนี่ยเอา
ขนาดนั้นขนาดนั้นเลยเหรอพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
แล้ว
เร็วเร็วซ้อ ทำเหมือนกระตกได้เลยเนาะ
เฮ้ยจริงจริงจริง
ทำเหมือนกระตกเองเลยภูมิใจมากเลย
สองรูปสองรูป
อ่าโอเค
สุดยอดเลย โอ้โหเมืองไทยมีให้กินด้วยวะ
เอาอย่างนี้
เออ
ภูเก็ตไงพี่เยอะแยะ
ลีกเดอร์สูลีกเดอร์
โอ้โห
จิ้มน้ำพริกกะปิแล้วโอ้โหสุดยอด
พี่น้ำพริกกะปิ
ใครสามารถ